ไม่เคยชนไม่เคยเลย
ไม่เคยชนค่ะ
เลขไมล์ตอนนี้
201,000ค่ะ
สวัสดีครับภูมินะครับจากช่อง YouTube ภูมิใจนำเสนอและ TikTok ภูมิคา CS เป็นของที่คลองหลวงคลอง4จังหวัดปทุมธานีนะครับช่องทางติดต่อขึ้นไว้ให้ด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะครับด้านข้างผมคันนี้คือ Honda Civic Turbo RS นะครับผมหรือท็อปที่สุดในรุ่นแพงที่สุดในรุ่นรอรถนานที่สุดในรุ่นนะครับและที่สำคัญคือออปชั่นเต็มที่สุดในรุ่นนะครับสเปคออปชั่นต่างๆลูกค้า search จาก Google เลยนะครับไวกว่าละเอียดกว่านะครับผมเอาเป็นว่าคือท็อปที่สุดของเขาละกันที่ยังคงสภาพเป็นรถบ้านๆอยู่นะครับคันนี้บอกก่อนว่าเป็นรถบ้านฝากขายของเพื่อนผมเองนะครับผมเดี๋ยวในช่วงของท้ายคลิปเนี่ยมี story การสัมภาษณ์เจ้าของรถไว้ด้วยนะครับลูกค้าจะได้สบายใจว่า ได้รถดีมีคุณภาพนะครับผมบอกก่อนว่าคันนี้ไม่ใช่รถที่ไมล์น้อยที่สุดในตลาดนะครับผมไม่ใช่รถที่แบบโอ้โหสายจอดตัวจริง perfect นะครับจอดอยู่ในห้องแอร์ไม่ใช่เลยนะครับคือเป็นรถที่ใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับถ้าถามผมผมว่าคันนี้ไมล์น้อยผมชอบคันนี้อย่างหนึ่งคือผมรู้ประวัติดีนะครับรถคันนี้วิ่งจากปทุมธานีคลองหลวงไปที่ขนส่งจตุจักรนะครับระยะทางไปกลับเนี่ยประมาณสัก 50-60 โลทุกวันนะครับผมเพราะว่าน้องที่เป็นเพื่อนผมเนี่ยเขาทำตลอนะครับแล้วก็แฟนของน้องเนี่ยถ้าใครเคยดูคลิปผมเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยผมจะรู้จักกับเขาดีนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับทีนี้คันนี้คือ Honda Civic Turbo RS นะครับขออนุญาตสตาร์ทรถเปิดไฟหน้าให้ดูเลยว่าเฮ้ยอันนี้คือรุ่นท็อปนะเพราะว่าส่วนใหญ่ในตลาดเนี่ยจะเป็นเครื่อง 1,800 ซะเยอะนะครับ 1,500 Turbo เนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยจะได้รับความนิยมเนี่ยเฉพาะกลุ่มนะครับแต่ปัจจุบันนี้คือ rare item ที่หลายๆคนตามหานะครับแล้วก็รถที่ยังคงเป็นรถบ้านๆเนี่ยเหลืออยู่แค่ไม่กี่คันแล้วนะครับส่วนใหญ่เนี่ยกลายเป็นรถซิ่งแห่งชาติไปหมดแล้วนะครับโดยภาพรวม สภาพสีรถคันนี้คือเกินกว่า 80% นะครับอาจจะมีริ้วรอยบ้าง ตามการใช้งานมีรอยหินดีดบ้างนะครับ ไฟหน้าอาจจะมีเหลืองเล็กน้อยนะครับ ตามอายุตามปีรถนะครับผมแล้วก็ defect ของรุ่นนี้นะครับเป็นทุกคันเป็นทุกรุ่นที่เป็น Turbo RS คือกระจังหน้าเนี่ยชอบหลุดนะครับผม อันนี้เดี๋ยวผมดูก่อนว่าผมจะแก้ไขให้แบบไหนได้นะครับผม เพราะว่าเป็นจุดอ่อนของเขาต่อให้เปลี่ยนก็เจออยู่ดี และด้วยความที่ว่าเขาเป็นรุ่นท็อปนะครับความโดดเด่นของเขาเนี่ยจะมีมากกว่ารุ่น 1,800 อยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้ากระจังหน้า detail ต่างๆนะครับ เดี๋ยวแจ้งก่อนว่าเลขทะเบียนประมูลนี้ทางเจ้าของขอคืนนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ทำเรื่องสงวนแล้วกำลังรอแผ่นป้ายใหม่อยู่นะครับผม fitment ด้านข้างก็ยังคงคอนเซปต์ความเป็นรถเดิมอยู่นะครับ มีกล้อง ที่กระจกมองข้างโดยเวลาเราเลี้ยวซ้ายเนี่ยมันจะไปโชว์ที่หน้าจอนะครับผมคันนี้ข้อดีคือซ่อมถึง service ถึงนะครับเมื่อก่อนเนี่ยเข้าศูนย์ตลอดแล้วในระยะ 10,000 โลที่เขาเข้าศูนย์เนี่ยน้องที่เป็นแฟนเจ้าของรถหรือน้องโบ๊ทแล้วกันขออนุญาตเรียกชื่อนะฮะเขาจะมีคอม service ให้ด้วยนะครับเพราะว่าน้องเขาเป็นปัจจุบันเนี้ยเป็นเจ้าของทีมมอเตอร์สปอร์ตแล้วนะครับไปไกลมากเลยนะฮะก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่าชอบรถคันนี้แล้วอยากจะนำเสนอรถคันนี้มากอาทิเช่น ยางอย่างเงี้ย ยางสี่เส้นเพิ่งเปลี่ยนมา Michelin Pilot Sport นะครับสี่เส้นเนี่ย30,000 กว่านะครับจานเบรก Brembo ผ้าเบรก Brembo อย่างเงี้ยนะครับคืออาจจะไม่ได้ใช้แบบของแพงเวอร์วังอลังการอะไรมากมายนะครับแต่ทุกเม็ดเงินที่เขาจ่ายไปเนี่ยสมเหตุสมผลต่อการใช้งานนะครับรถเป็น fitment เดิมๆหมดเลยนะครับฟิล์มก็อาจจะมืดนิดนึงนะครับสำหรับ Turbo RS คันนี้ด้านท้ายก็เดิมๆนะครับมีสปอยเลอร์มีโลโก้ RS เนี่ยซึ่งบอกให้รู้ว่าเนี่ยฉันคือรุ่นท็อปนะครับ1,500 เทอร์โบนะครับใครขับตามหลังเนี่ยต้องรู้เลยว่าคันนี้แรงแน่นอนและเดี๋ยวคำว่าแรงคันนี้ประหยัดน้ำมันนะครับท่อออกท้ายแบบคู่นะครับวัยรุ่นเขารู้กันคนเล่นรถเขารู้กันว่าเนี่ยคือ 1,500 ภายในนะครับเอกลักษณ์ของ Civic ของเขาเนี่ยเป็นในแนวกึ่งสปอร์ตอยู่แล้วนะครับผมจริงๆอ่ะกว้างขวางนั่งสบายนะครับแต่ว่าอาจจะมีความรู้สึกว่าเหมือนนั่งอยู่ในหลุมนิดนึงนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วแต่ความชอบแต่ละบุคคลแล้วกันนะครับสำหรับผมผมก็ว่าโอเคนะฮะโอเคมีความเป็นสปอร์ตมี character เป็นของตัวเองแต่จุดเด่นของเขาอะครับที่กินขาดเลยนะฮะคือดีไซน์นะครับผมค่อนข้างมั่นใจว่าคนที่ชอบ Civic เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยชอบความล้ำความ high ของดีไซน์ภายในของเขารวมถึงภายนอกนะครับไม่ว่าจะเป็นเรือนไมล์นะครับไม่ว่าจะเป็นดีไซน์เส้นสายต่างๆนะครับจอทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย match มาให้เราขับเหมือนมีความรู้สึกเหมือนกับว่าขับรถอยู่ใน bucket seat อยู่ใน pit cockpit ของรถแข่งอะไรประมาณนี้นะครับก็มีทั้งคนที่ชื่นชอบแล้วก็คนที่อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะอึดอัดอะไรอย่างนี้แต่ว่าขอให้มาลองนั่งดูนะครับผมค่อนข้างมั่นใจว่าใน fitment เดียวกันนะครับปีเดียวกันรถรุ่นนี้ถือว่ากินขาดในทุกๆคู่แข่งเลยนะฮะเดี๋ยวลูกค้าจะไม่เห็นภาพนะฮะคือตระกูล Honda หลายๆรุ่นเนี่ยเขาจะมีเหมือน cockpit มากั้นไว้นะครับผมแล้วก็ให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าเราถูกโอบล้อมด้วยเกตวัดและมาตรวัดต่างๆนะครับอันนี้ข้อดีคือคนที่ชอบดีไซน์เนี่ยจะต้องชอบแน่นอนนะครับพลาสติกแผงบังแดดยังอยู่เลยนะครับพลาสติกหุ้มเบาะด้านหลังก็ยังอยู่เลยคือเบาะนั่งด้านหลังคันนี้ไม่เคยนั่งเลยนะครับวางแต่เอกสารอย่างเดียวนะครับเพราะว่าน้องเขาทำเกี่ยวกับตลอเนาะเขาก็จะมีเอกสารอะไรไปส่งที่ขนส่งเป็นประจำอยู่แล้วเครื่องยนต์เดิมๆนะครับผมขออนุญาตไม่ล้างเลยนะครับให้ลูกค้าเห็นสภาพจริงๆแบบนี้เลยนะครับผมก็เป็น 1,500 เทอร์โบเนาะเมื่อก่อนเนี่ย คนก็กลัวกันนะครับแต่ปัจจุบันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นโมเดล line-up หลักที่หลายๆคนตามหาเลยนะครับคือทั้งประหยัดทั้งแรงในคันเดียวกันเลยเนาะรถคันนี้ซ่อมถึงนะครับก่อนระยะ 200,000 กิโลเมตรจำได้ว่ารถคันนี้เข้าสู่ตลอดนะครับแล้วก็ทุกๆครึ่งระยะ เขาก็จะมีการถ่ายของเหลวด้วยตัวของเขาเองนะครับอย่างที่ผมบอกไปคือถ้าเกิดมองหารถที่ service ถึงสักคันนึงเนี่ยผมมั่นใจว่ารถคันนี้ตอบโจทย์นะฮะ เจ้าของรถคันนี้แฟนน้องเขาแล้วกัน service โดยใช้น้ำมันเครื่องของ Idemitsu นะครับซึ่งถ้าคนนอกวงการเนี่ยอาจจะไม่รู้จักนะครับว่า Idemitsu คือแบรนด์น้ำมันเครื่องอะไรนะครับแต่บอกก่อนเลยว่า แบรนด์ Idemitsu เนี่ยเป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียงมากนะครับแล้วก็เป็นแบรนด์ที่คนเฉพาะกลุ่มเท่านั้นที่จะใช้นะครับผมและบทสรุปของ Honda Civic Turbo RS คันนี้นะครับบอกก่อนเลยว่ารถคันนี้ไมล์ 210,000 โลซึ่งเป็นไมล์แท้ทีนี้เดี๋ยวต้องมีคนมาคอมเมนต์แน่นอนว่าอุ้ยไมล์ 200,000 กว่าโลเนี่ยถือว่าเยอะนะโอเคผมก็บอกก่อนเลยว่าสำหรับรถปี 2017 นะครับ ไมล์ 210,000 โลเนี่ยถือว่าเป็นไมล์มาตรฐานสำหรับผมไปทางน้อยด้วยซ้ำนะเพียงแต่ว่ารถท่านอื่นอาจจะไมล์น้อยก็ได้นะฮะ ก็อาจจะน้อยจริงๆแหละนะครับหรืออาจจะมีการเล่นแร่แปรธาตุอะไรมาผมไม่รู้นะแต่อันเนี้ยคือ 210,000 โลที่แท้ๆและ service ถึงมากๆนะครับถึงมากที่สุดก็เป็นอีกคันหนึ่งที่ผมเห็นว่ารถคันนี้ประวัติดีผมเห็นมาตลอดว่ารถคันนี้จอดอยู่ที่ตลอแล้วก็วิ่งไปส่งงานที่ขนส่งจากขนส่งวิ่งกลับมาที่ตลอนะครับระยะทางไปกลับวันหนึ่งก็ 50-60 โลผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมรถในตลาดคันอื่นเนี่ยไมล์เขาน้อยจังทั้งที่ผมก็มองว่ารถคันนี้ใช้น้อยนะแค่วิ่งจากนี่ไปจอดนั่นแล้ววิ่งจากนั่นมาจอดนี่นะครับผมแต่ว่าตอนหลังๆเนี่ยน้องเขาเนี่ยเปลี่ยนรถแล้วนะครับรถคันนี้ก็เลยไม่ได้ใช้นะครับผมเอาไว้แค่ฝากเลขทะเบียนอย่างเดียวก็ใครกำลังมองหารถประวัติดีสักคันหนึ่งนะครับที่ผมการันตีเลยว่าใช้มือเดียวป้ายแดงไม่เคยชนหนักการันตีเรื่องของ body service ซ่อมบำรุงถึง มากๆนะครับยางก็เพิ่งเปลี่ยนมานะครับ4เส้น 30,000 กว่าจานเบรก Brembo ผ้าเบรก Brembo rack เคมมาแล้วนะครับรถคันนี้เป็นล็อต2นะ รถปี 2017 เป็นล็อต2ละนะครับผมก็ตัดปัญหาหลายๆอย่างที่เป็น defect ของล็อตแรกไปแล้วแล้วก็ 1,500 เทอร์โบเนี่ยปัจจุบันนี้ไม่ได้น่ากลัวนะครับ เมื่อก่อนตอนออกมาใหม่ๆเนี่ยมีแต่คนคอมเมนต์ว่าเครื่องเล็ก body ใหญ่นะครับหลายปีผ่านไปได้รับการพิสูจน์ยืนยันแล้วว่า 1,500 เทอร์โบเนี่ยเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่หลายๆคนตามหานะครับผมนอกจากจะประหยัดน้ำมันแล้วนะครับถ้าคุณต้องการเรี่ยวแรงมีให้พร้อมตลอดหรือถ้าคุณต้องการเอาไปแต่งซิ่งรุ่นนี้ผมคงไม่ต้องพูดเยอะวัยรุ่นเขาตามหากันและที่สำคัญนะครับในตลาดตอนนี้ในเว็บตลาดรถอ่ะผมเห็นแค่2คันนะณวันที่11เดือน1ปี2568นะครับรถคันนี้ไม่ใช่รถที่ราคาถูกที่สุดหรอกนะครับผมตั้งขาย 539,000 บาทนะครับราคานี้เป็นราคาที่ทางเจ้าของเนี่ยเขา request มาเองเลยนะครับผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรแค่มีความรู้สึกว่าอยากจะให้ลูกค้าในช่อง YouTube ของผมเนี่ยได้รถดีๆสักคันหนึ่งที่ผมรู้ประวัติเห็นเขาตั้งแต่ออกป้ายแดงนะครับไปรับรถด้วยกันแล้วก็เห็นการ service ของเขาที่แบบซ่อมถึงมากอ่ะนะครับแล้วก็รถเนี่ยเขาสายจอดจริงๆนะผมก็แปลกใจจริงๆเลยอย่างที่ผมบอกแหละเอ๊ะทำไมรถในตลาดคันอื่นเขาไม่น้อยจังทั้งที่รถคันนี้ผมก็เห็นว่าเขาใช้น้อยนะวิ่งจากนี่ไปนั่นวิ่งจากนั่นไปนี่จริงๆนะครับประวัติดีพี่ผู้หญิงใช้ไม่เคยขับเร็วนะเพราะว่าวิ่งจากนี่ขึ้นทางด่วนเต็มที่ก็ขับได้แค่90นะครับจากนั่นกลับมานี่ก็ขับได้แค่90โอเคนานๆออกต่างจังหวัดที่ก็อาจจะมี100 120บ้างก็เป็นเรื่องปกตินะครับรถคันนี้จอดอยู่คลองหลวงคลอง4จังหวัดปทุมธานีนะครับถ้าใครต้องการเข้าชมรถคันนี้ขอความกรุณานัดล่วงหน้านิดนึงที่จริงอ่ะรถจอดอยู่ที่เต็นท์ผมนี่แหละแต่ว่าเผื่อใครอยากจะซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงนะครับผมก็ยินดีนัดกับทางเจ้าของนะครับ มาทำกันสัญญาซื้อขายด้วยได้นะครับผมก็ลูกค้าจะได้สบายใจว่าเอ้ยเป็นรถบ้านแท้ๆนะครับผมแล้วก็ได้ซื้อขายกับเจ้าของเองด้วยนะครับผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรเลยนะครับผมอยากจะดูแลอยากจะ service ให้อย่างที่ผมบอกว่าเจ้าของเนี่ยเขาเป็นเพื่อนของผมเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลยอยากจะดูแลเขานะครับเราจะส่งต่อรถดีๆเนี่ยให้กับเจ้าของใหม่นะครับฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับผมฝากลูกค้าติดตาม YouTube ภูมิใจนำเสนอและ TikTok ภูมิคา CH ไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ อันนี้มีรถเข้ามาใหม่หนึ่งคันนะครับแต่บอกก่อนว่าไม่ได้ซื้อนะครับผมเป็นรถของเพื่อน รุ่นน้องนะครับมาฝากขายนะครับผมทีนี้ก็เลยได้มีโอกาสว่าสัมภาษณ์เจ้าของรถเลยนะฮะคันนี้ใช้คนเดียวตั้งแต่ป้ายแดง
ใช่ค่ะ คนเดียวค่ะ
นะฮะ ไม่เคยชนไม่เคยเลย
ไม่เคยชนค่ะ
เลขไมล์ตอนนี้
201,000ค่ะ
201,000นะอันนี้ขนาดว่า 201,000ใช้น้อยนี่ใช้น้อยถือว่าใช้น้อยนะแต่เป็นไมล์แท้เลยการันตีไมล์แท้
ไม่แท้ค่ะ
รถเห็นบอกว่าไม่เคยทำสีสักชิ้นหนึ่งเลย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะแล้วก็ มีตรงไหนที่ต้องแบบดูแลเป็นพิเศษไหมไม่มีเลยใช้งานปกติทั่วไปเลย
ใช่ค่ะ
นะฮะก็เป็น 1,500 Turbo RS ท็อปสุด
ค่ะ ใช่
เดิมๆเนาะปกติเนี่ยจะรุ่นนี้จะเจอเป็นรถแต่งซิ่งไปแล้วนะครับแต่คันนี้ยังได้โปรไฟล์รถเดิมๆอยู่สุภาพสตรีใช้เองเลยนะฮะใช้ขับจากนี่ไปขนส่ง แล้วก็กลับ <laughs> แต่มีรถหลายคันเนาะไมล์ก็เลยไม่เยอะแต่เนี้ยต้องบอกก่อนว่าอันนี้คือไมล์จริงๆไมล์แท้ๆเลยนะครับไอ้ที่เห็น
ค่ะ ค่ะ
แสนกิโลหรืออะไรผมไม่รู้นะฮะแต่นี่คือทางเจ้าของมายืนยันให้เลยแล้วรถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุไม่เคยจมน้ำไม่เคยชนไม่เคยอะไรเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคเข้าศูนย์ตลอด
เข้าศูนย์ตลอดค่ะ
เข้าศูนย์ตลอดด้วยนะครับมีแค่ช่วงหลังที่ว่ามา service ข้างนอกอะเนาะ
ค่ะ
อ๋อโอเคก็ประมาณนี้ใครหา Turbo RS ก็เดี๋ยวรอดูของดีแน่นอนนะครับผมในส่วนของเลขทะเบียนประมูลนะครับเดี๋ยวเจ้าของเขาขอคืนนะครับแล้วก็เปลี่ยนป้ายใหม่ไปให้ละแล้วก็ ป้ายใหม่เนี่ยรับประกันว่าเลขสวยนะแต่ยังไม่บอกว่าเลขอะไรนะครับเดี๋ยวทั้งคลิปเนี่ยจะปิดป้ายทะเบียนใหม่ให้หมดเลยแล้วก็ตัวรถเนี่ยเป็นรถปี 2017 นะครับไม่แน่ใจในกล้องเห็นไหม2017 จริงๆก็เป็นรุ่นแรกแต่ว่าเป็นรุ่น ล็อตหลังๆละนะครับผมก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรละสำหรับล็อตนี้เพราะว่าล็อตแรกได้เป็นปี 16 เนาะ น่าจะเป็นปี 16 นะโอเคครับผมโอเคเดี๋ยว edit เพิ่มเติมนะครับเห็นน้องพรแจ้งว่า rack พวงมาลัยที่เป็นจุดอ่อนของรุ่นเนี้ย
เพิ่งเปลี่ยนค่ะ
เพิ่งเปลี่ยนด้วยอ๋อแล้วก็ยาง4 เส้น
ใช่ ยังเพิ่งเปลี่ยนค่ะ
มิชลินไพรมาซี่4เส้น 30,000 กว่า
ใช่ค่ะ
<laughs> โอ้ก็แล้วก็เห็นแจ้งว่าตัวรถเนี่ยช่วงล่างก็โอเคชอบสมบูรณ์แต่ว่าช่วงหลังเนี่ยอาจจะมีเป็นบางจังหวะใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แต่ให้ช่างตรวจเช็คแล้วช่างแจ้งว่าปกติเนาะอ๋อโอเคก็อย่างอื่นก็ไม่น่ามีอะไรเป็นอีกคันหนึ่งที่ค่อนข้างจะพร้อมแล้วนะครับใครได้คันนี้ไปก็เติมน้ำมันขับอย่างเดียวเลยโอเค
ใช่ค่ะ